สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะวันนี้นะครับ CounterSide เนี่ยก็ได้เปิดให้ดาวน์โหลดเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ดาวน์โหลดเกมเวอร์ชัน PC มาแล้วนะครับผมก็จะมีรายละเอียดบางอย่างนะที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ระหว่างที่เรารอตัวเกมเปิดในวันพรุ่งนี้กันนะครับ ก็ในหน้ารายละเอียดตอนที่เราโหลดเกมมาแล้วเนี่ยหลังจากที่ล็อกอินเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นพวกข่าวอีเวนต์ต่างๆ กับ พวกตอบคำถามที่ถามบ่อยอะไรพวกนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะโฟกัสไปในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องอีเวนต์ตอนเปิดเกมนะครับว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของอีเวนต์ตอนเปิดเกมนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะที่เราควรรู้เอาไว้นะครับ อย่างแรกเลยคือตู้แบนเนอร์นะครับผมตู้แบนเนอร์เนี่ยที่จะเอาเข้ามาในตู้แรกเลยนะครับ จะมีทั้งหมด 2 ตู้นะครับ ก็คือตู้ White Rabbit นะครับ หรือว่าเป็นตู้ของ Yang Harim นั่นเองนะครับ มาตอนเปิดเกมเลยนะ ก็จะอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ แล้วก็อีกตู้หนึ่งจะเป็นตู้ของกาอึนนะครับ กาอึนเนี่ยตอนแรกผมทำคลิปอธิบายไปว่าจะกดได้ภายใน 30 หมุนแรกใช่ไหมของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ แต่พอดีว่าในเซิร์ฟเวอร์ไทยที่จะเปิดนะครับ เขาได้มีการเปลี่ยนตัวกาอื่นออกเพื่อเป็น Chifuyu แทนนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของตัวละคร Chifuyu กับ Yang Harim เนี่ยผมจะอธิบายให้ทราบอีกทีหนึ่งว่า skill ทำอะไรได้บ้างตอน ท้ายคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่สนใจจะดู skill ของ 2 ตัวนี้เนี่ยสามารถกดข้ามไปดูได้เลยนะครับ ตู้ของกาอื่นเนี่ยก็อยู่ระยะเวลาเดียวกันกับ Yang Harim นะครับ ก็คือวันที่ 18 ถึงวันที่ 2 นะครับผมก็อยู่ 2 สัปดาห์เท่ากันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมผู้เล่นใหม่นะครับ กิจกรรมผู้เล่นใหม่ก็คือต้อนรับผู้เล่นใหม่ที่เข้าเกมมานะครับ กิจกรรมนี้จะอยู่ทั้งหมด 30 วันหลังจากวันที่เราเริ่มเล่นนะครับ สมมุติเราเริ่มวันนี้ก็จะนับตั้งแต่วันนี้ หรือว่าถ้าเกิดเราเริ่มอีกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็จะนับตอนที่เราเข้าเกมครั้งแรกนะครับ ของรางวัลที่น่าสนใจในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีตั๋วเลือกตัวละคร SSR 1 ใบนะครับ ที่เราสามารถ เลือกตัวละครเซี่ยวหลิน คายหว่อง เอสทาโรซา อลิซาเบธ หรือว่ากาอึน ไททันกับสตองโฮนะครับ เนื่องจากว่าตั๋วผู้เล่นใหม่เนี่ยมันมีแจกตัวละครกาอึนนะครับ เพราะฉะนั้นตู้ GACHA รอบนี้เนี่ยผมเลยแนะนำว่าเดี๋ยวเราไปกดตัว Yang Harim กันดีกว่านะครับ ต่อมาก็อีกอันนึงที่น่าสนใจมากนะครับ และสำคัญมากเลยก็คือในช่วงเวลาที่เปิดเกมนะครับ วันที่ 18 ถึงวันที่ 10 เดือนหน้านะครับ จะมีให้กด GACHA ฟรีวันละ 10 หมุนนะครับ ทุกวันเลยก็จะกดได้สูงสุด 160 หมุนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเริ่มเล่นช้าเนี่ยก็จะเสียโอกาสกด GACHA ฟรีตรงนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็รีบเริ่มเล่นตั้งแต่วันแรกนะ จะได้กด GACHA กันนะครับอ่ะ ตู้ GACHA อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมจะพูดถึงก็คือตู้ GACHA อันนี้เนี่ยมันเป็นคนละตู้กับพวกตู้ rate up Yang Harim กับกาอื่นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ตัวละครในตู้ GACHA อันนี้เนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับ แต่เท่าที่ดูจากรูปแบนเนอร์เนี่ยเหมือนจะมีแต่ตัวละคร เคาน์เตอร์นะตัวละครสายเคาน์เตอร์นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครพวกตัวละครผู้หญิงผู้ชายที่เป็น มนุษย์พิเศษอะนะครับที่ส่วนใหญ่เราจะอยากกดได้กันนะถ้าเป็นพวกเครื่องจักรมันจะไม่ใช่พวกเคาน์เตอร์นะครับอันนั้นจะเป็นพวก machine พวก soldier แยกไปอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นพวกเคาน์เตอร์อย่างเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าให้ดูจากแบนเนอร์แล้วก็มีบอกไว้ว่า counter only ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของความสามารถ skill ของ Yang Harim กับ Chifuyu สักนิดหนึ่งละกันนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้มีอธิบายเกี่ยวกับ skill กาอื่นไปแล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่สงสัย skill ของกาอื่นนะครับแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผม ตัวละครตัวแรกที่เราจะพาไปดูในคลิปนี้นะครับก็เป็น Chifuyu นะครับผม Chifuyu ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถเลือกได้ใน 30 หมุนแรกแทนกาอื่นที่ผมทำไปในคลิปที่แล้วนะครับกาอึนเนี่ยจะมาเป็นตัวละครในตู้แรกนะครับเป็นตู้ 2 ตู้แรกคู่กับ Yang Harim นะเดี๋ยว Yang Harim จะเป็นตัวถัดไปที่ผมจะโชว์ให้ดูนะครับ Chifuyu เนี่ยก็เป็นตัวละครประเภท striker นะครับเป็นดาบอย่างนี้นะแล้วก็โจมตีได้แค่ตัวละครบนภาคพื้นดินเท่านั้นนะครับ skill ของ Chifuyu เนี่ยก็ถ้าโจมตีปกติของ Chifuyu นะครับจะเหมือนกับเอสทารอซาคือโจมตีทีละ2เป้านะครับผมก็ถือว่าเป็นตัว DPS ที่ดีเหมือนกันนะ โจมตีปกติได้2เป้านะครับ ต่อมาเป็น passive ของ Chifuyu นะครับทุกการโจมตีปกติครั้งที่4เนี่ยจะใช้ combo นะครับฟันศัตรูแล้วก็ทำ combo ตีทีละ2เป้านะครับคราวนี้เราก็จะมีการทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun แล้วก็โดนผลักถอยหลังกลับไปด้วยนะครับผมไอ้ท่านี้เนี่ยมันจะฟันตัวที่เป็นตัว Defender ตัวที่เป็นประเภทโล่เนี่ยแรงขึ้นนะครับแรงกว่าฟันตัวอื่นนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นตัวกำจัดพวกตัวแทงเนาะต่อมานะครับเป็น skill 1ที่กดใช้ได้ของ Chifuyu นะครับก็จะเป็นการแกว่งดาบโจมตีเป็นในระยะ AOE ด้านหน้านะครับทำ damage ใส่ 3 เป้าหมายพร้อมกัน แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองด้วยนะครับก็ cooldown แค่ 18 วิเองนะถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ buff ตัวเองได้ตอนใช้ท่านี้นะครับแล้วก็ท่าไม้ตายของ Chifuyu นะครับก็จะเป็นการ โจมตีไปข้างหน้านะครับอย่างรุนแรงทำ damage ใส่ 3 เป้าหมายพร้อมกัน หลังจากนั้นก็จะเพิ่ม Attack Speed ให้กับตัวเองอีก 30% เป็นเวลา 15 วิเลยนะครับผม cooldown skill นี้ก็อยู่ที่ 46 วิเท่านั้นนะครับอ่ะก็ดูแล้วเป็นตัว DPS ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ Chifuyu นอกจากจะตีได้ 2 เป้าแล้วเนี่ยยังมี skill buff damage ให้กับตัวเองด้วยนะครับแบบ Attack Speed กับ buff damage นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเอฟเฟกของ Chifuyu กันสักนิดหนึ่งละกันอ่ะตอน Chifuyu เข้ามาก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าอย่างที่เราเห็นได้นะ skill ของ Chifuyu นะครับเนี่ย auto attack นะมันจะมีการโจมตีพิเศษอยู่นะครับ มันจะเป็นการฟันเร็วๆนะครับเนี่ยที่ทำให้ศัตรูติด stun ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะ auto attack อย่างที่เราเห็นมันตีทีละ 2 เป้านะครับเนี่ยมีลดเกราะด้วยเนาะสำหรับสกิล passive นะครับผม แล้วก็สกิลสีฟ้าอันนี้นะครับทำให้ศัตรูติด knockback นะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าไอสถานะที่มันเป็นสถานะ ตัว กากบาทเนี้ยอันนี้คืออะไรนะครับน่าจะเป็นทำให้ล้มลงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่คิดว่าไม่น่าใช่นะครับอาจจะล็อกไม่ให้ใช้สกิลนะครับผม แล้วก็ดู ulti ของ Chifuyu สักนิดหนึ่งละกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตา ulti ของ Chifuyu นะครับนี่เท่มากเลยนะครับเนี่ยหลังจากใช้ Chifuyu จะได้ buff ด้วยนะได้ buff เพิ่ม Attack Speed นะครับทำให้ฟันเร็วขึ้นอีก 15% เอ้ยอีก 15 วินะครับผมก็ฟันเร็วขึ้น 30% นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สวยงามแล้วก็น่าสนใจนะครับ Chifuyu ตัวละครต่อมานะครับก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยแนะนำให้กดหามากที่สุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Guide ไหนที่ผมไปหามาเนี่ยมีแต่คนแนะนำให้หาตัวนี้ใส่ทีมเอาไว้นะครับตัวละครตัวนั้นก็คือ Yang Harim นั่นเองนะครับหน้าตาของ Yang Harim ก็เป็นแบบนี้นะครับผม Yang Harim เนี่ยเป็นตำแหน่ง healer นะครับแล้วก็สามารถโจมตีได้ทั้งภาคพื้นดินแล้วก็อากาศนะครับผม ในส่วนของสกิลของ Yang Harim นะครับจะค่อนข้างน่าสนใจในระดับหนึ่งเลย การโจมตีปกติของ Yang Harim นะครับจะมี 2 แบบในการโจมตีระยะไกลเนี่ยจะใช้ปืนยิงนะครับส่วนระยะใกล้เนี่ยจะใช้ดาบฟันแล้วก็รู้สึกดาบฟันเนี่ยจะฟันเป็น combo นะครับฟันแบบหลายฮิตอยู่นะ จากนั้นนะครับสกิลต่อมาเป็น passive ของ Yang Harim นะครับทุกครั้งที่โจมตีปกติเนี่ยจะลดพลังโจมตีของศัตรูลง 10% เป็นเวลา 5 วินะครับก็เรียกได้ว่าเอามา debuff ศัตรูได้เลยเนาะทุกการโจมตีปกติของ Yang Harim นะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิล active ของ Yang Harim กันสักนิดหนึ่งนะครับสกิลแรกนะก็จะเป็นการสร้าง aura buff นะครับเป็นการ buff เกราะให้เพื่อน 15% แล้วก็เร่งสกิลให้เพื่อน 20% นะครับผมไอเร่งสกิลให้เพื่อนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเร่งเกจสีฟ้าหรือเร่งเกจสีม่วงนะครับเกจสีม่วงคือเกจท่าไม้ตายนะครับสีฟ้าคือสกิล active แบบนี้นะ ก็ไม่แน่ใจว่าเร่งอันไหนนะครับ ต่อมา ulti ของ Yang Harim นะครับก็จะโจมตีเป็นเส้นตรงด้านหน้าแล้วก็ buff เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน 20% เป็นเวลา 10 วินะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังลดเกจท่าของศัตรูอีก 20% ด้วยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าลดเกจหลอดไหนของศัตรูนะน่าจะเป็นหลอดเดียวกันกับที่ Yang Harim สามารถเพิ่มให้เพื่อนได้ในสกิลที่แล้วนะครับ cooldown สกิลนี้ก็อยู่เพียงแค่ 50 วิเท่านั้นนะ ไม่นานนะครับสกิลไม่ค่อยนานเท่าไหร่แต่ว่าได้ buff เนี่ยค่อนข้างโหดพอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเอฟเฟกต์ Yang Harim สักนิดหนึ่งละกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นน้อง Yang Harim นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น buff นะครับ buff อันแรกที่สร้างเป็นออร่านะ สร้างออร่าเพิ่มเกราะให้กับเพื่อนนะครับแล้วก็เร่ง skill ให้กับเพื่อนรอบๆนะครับแล้วก็อันนี้อย่างที่เราเห็นว่า Yang Harim เนี่ยมันโจมตีแล้วลด Attack นะลดพลังโจมตีของศัตรูด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็น passive ของ Yang Harim นะลด 10% เลยนะครับแล้วเวลา Yang Harim ตีปกติเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นการตีหมู่นะครับเนี่ยเห็นไหมตี ก็จะเรียกตัวตุ๊กตาออกมาตีใช้ดาบนะครับแต่ถ้าตีระยะไกลเนี่ย Yang Harim จะใช้ปืนนะครับผม นี่ก็จะใช้ปืนแบบนี้นะครับถ้าเป็นการโจมตีปกติระยะไกลนะโอ้ยิงรัวเลยนะครับยิงรัวเลย อ่ะต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท่าไม้ตายของ Yang Harim สักนิดหนึ่งละกันนะครับ นี่ก็เป็นการโจมตีแบบเส้นตรงด้านหน้านะครับผมแล้วก็จะแจก buff ให้กับเพื่อนนะครับก็อย่างที่บอกไปอันนี้ก็มีการลดความเร็วในการเพิ่ม skill มั้งเท่าที่ดูนะครับเนี่ยเป็น debuff นะครับก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยรีเกจ skill ช้าลงนะ 20% เลยนะครับมันไม่ได้เป็นการลดเกจแต่ว่าเป็นการทำให้เกจท่าของศัตรูเนี่ยขึ้นช้าลงนะครับแสดงว่า buff อันที่ 2 ของ Yang Harim เนี่ยจะเป็น buff ที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยรีเกจได้เร็วขึ้นนะครับรีเกจท่าโจมตีได้เร็วขึ้น ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ buff ค่อนข้างโหดในระดับหนึ่งเลยนะครับก็คิดว่าหลายๆคนควรกดมาใช้กันไว้นะครับผม อ่ะและนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ผมอยากจะฝากไว้ในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมช่วงเปิดเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะมีทั้งหมุน10ฟรีนะครับตั้ง160 หมุนเนี่ย16 วันเลยนะครับก็แนะนำว่าให้รีบเล่นกันเนาะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียด skill ของทั้ง2ตัวนะครับมี Chifuyu กับ Yang Harim นะก็แนะนำว่าให้กด Yang Harim หากันไว้นะครับสำหรับใครที่อยากได้น้องเข้าตี้ไว้นะน้องก็น่ารักมากนะครับอันนี้ก็เป็น skin วาเลนไทน์ที่ผมอยากจะฝากเอาไว้เผื่อจะตกใครหลายๆคนได้นะครับผมอ่ะวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ